ดุจแดนสวรรค์พันลอยลัดลงพื้นล่าง
สายนาทีสายเล็กๆที่ไหลผ่านทอดยาวไปจนสุดสายตาแม่น้ำสายสำคัญที่คอยหล่อเลี้ยงทุกชีวิตในเขตตำบลแม่กา
ถิ่นทองพา โสภาล้ำเลอเหลือเอ่ย ลืมเมือง
เป็นเสมือนสายใยที่ร้อยรักถักทอเรื่องราวการก่อกำเนิดการดำรงชีวิตและเป็นเรื่องราวของตำบลแม่กาจังหวัดพะเยา
สวรรค์ว่างแทนเสียเลย เพิ่งเคยพบมา
เรื่องราวของตำบลแม่กาเริ่มต้นจากอดีตที่เป็นป่ารกมีลำห้วยแม่กาและลำห้วยแม่ตำไหลผ่านมาบรรจบกันและเป็นพื้นที่ที่เป็นทางผ่านของบรรดาพ่อค้าที่บรรทุกสินค้าจากเมืองพะเยาไปขายยังต่างถิ่นพ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้มองเห็นภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมจึงได้อพยพย้ายถิ่นมาตั้งรกรากทำไร่ทำสวนต่อมาจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจึงทำการตั้งหมู่บ้านขึ้นซึ่งประชากรส่วนใหญ่มาจากจังหวัดลำปางและอำเภองาวมีตำนานเล่าเรื่องราวของตำบลแม่กาที่เกี่ยวข้องกับสายน้ำไว้ว่า ในสมัยก่อนครั้งที่ชาวบ้านอพยพมาไม่มากนักได้มีพ่อค้าเกวียนเดินทางผ่านมาแวะพักผ่อนที่ใต้ต้นตะเคียนใหญ่ใกล้ลำห้วยขณะกำลังทานอาหารกลางวันนั้นพ่อค้าเอาหม้อแกงไปตักน้ำที่ลำห้วยพอตกกลางคืนก็เกิดอาถรรพ์มีเสือคาบเอาพ่อค้าไปกินและเมื่อมีคนตายก็จะมีอีกาบินวนเวียนและส่งเสียงร้องจากนั้นมาเมื่อหมู่บ้านใดมีอีการ้องรอบๆก็จะมีผู้คนล้มตายลงเป็นเช่นนี้บ่อยครั้งชาวบ้านจึงได้ตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่าบ้านแม่กาเพื่อแก้อาถรรพ์และเพื่อเป็นสิริมงคล นอกเหนือจากนี้ประชาชนในพื้นที่ตำบลแม่กาล้วนแล้วแต่มีจิตใจอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักสามัคคีเหมือนกาจึงได้เรียกว่าบ้านแม่กามาจนถึงปัจจุบัน ตำบลแม่กาอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยาโดยในอดีตคือบ้านแม่กาอยู่ในเขตการปกครองของตำบลจำป่าหวายอำเภอพะเยาจังหวัดเชียงรายจากนั้นได้แยกออกเป็นตำบลแม่กาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก และได้ยกฐานะเป็นนิติบุคคลปกครองในรูปแบบสภาตำบลเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต่อมาได้รับการยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และได้จัดตั้งเป็นเทศบาลตำบลแม่กาเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และแบ่งเขตการปกครองออกเป็นหมู่บ้านโดยมีจำนวนทั้งหมด สิบแปด หมู่บ้าน ห้าพันแปดร้อยสิบเอ็ด ครัวเรือน และมีประชากรทั้งสิ้น สองหมื่นห้าร้อยหกสิบแปด คน มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร หรือ แปดหมื่นสองพันสามร้อยสิบ ไร่ และมีเนื้อที่สำหรับที่อยู่อาศัยจำนวน แปดพันห้าร้อยสี่สิบ ไร่ ถือเป็นตำบลหน้าด่านของจังหวัดพะเยา เนื่องจากมีพื้นที่ติดต่อกับเขตพื้นที่ของตำบลบ้านร้อง อำเภองาว จังหวัดลำปาง มีอาณาเขตติดต่อกับเขตพื้นที่ของตำบลอื่นๆ โดยมี ทิศเหนือติดกับพื้นที่เขตเทศบาลเมืองพะเยา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ทิศใต้ติดกับเขตพื้นที่ตำบลบ้านร้อง อำเภองาว จังหวัดลำปาง ทิศตะวันออกติดกับเขตพื้นที่ตำบลจำป่าหวาย อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา และทิศตะวันตกติดกับเขตพื้นที่ตำบลแม่นาเรือและตำบลแม่ใส อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา เทศบาลตำบลแม่กาตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยห้าสิบเก้า หมู่ สี่ บ้านโทกหวาก อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ถือเป็นเทศบาลตำบลขนาดกลาง โดยตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไว้ที่ หกสิบหก ล้านบาท ที่ตั้งสำนักงานเทศบาล อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอเมืองพะเยา ประมาณ สิบห้า กิโลเมตร การบริหารงานของเทศบาลตำบลแม่กา แบ่งออกเป็นสองฝ่ายประกอบด้วย ฝ่ายบริหารนำโดย หนึ่ง ดอกเตอร์ประพันธ์เทียนวิหาร ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลแม่กา สอง นายปริญญาจันทิพย์ ตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีตำบลแม่กา สาม นายยานวุฒิเงินเย็น ตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีตำบลแม่กา สี่ นางกัญญพัฒน์ระไวย ตำแหน่งเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลแม่กา และ ห้า นายสุภาพวรพิสาร ตำแหน่งที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลแม่กา ฝ่ายนิติบัญญัติ สภาเทศบาลตำบลแม่กา มีสมาชิกสภาเทศบาลแบ่งเป็นสองเขตเลือกตั้ง และมีสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน สิบสอง คน โดยมี หนึ่ง นายยงยุทธชัยยา ดำรงตำแหน่งประธานสภาเทศบาล สอง นางบุญปันเงินเย็น ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาเทศบาล สาม นางชัญญาพลธามูล ดำรงตำแหน่งเลขานุการสภาเทศบาล ส่วนราชการของเทศบาลตำบลแม่กา มีสิบตำรวจโทเอกชัยรัศมี ดำรงตำแหน่งปลัดเทศบาล โดยแบ่งโครงสร้างส่วนราชการออกเป็น หนึ่ง สำนักปลัดเทศบาล มีนางพรทิวาใหม่คำแปง ดำรงตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล และแบ่งส่วนราชการภายในออกเป็นสองฝ่าย คือ ฝ่ายอำนวยการและฝ่ายป้องกันและรักษาความสงบ สอง กองคลัง มีนางสาวกิ่งแก้ววงประสิทธิ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง และแบ่งส่วนราชการภายในออกเป็นสองฝ่าย คือ ฝ่ายบริหารงานคลังและฝ่ายพัฒนารายได้ สาม กองช่าง มีนายประสงค์สุภาษี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองช่าง และแบ่งส่วนราชการภายในออกเป็นสองฝ่าย คือ ฝ่ายแบบแผนและก่อสร้าง และฝ่ายการโยธา สี่ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีนายอารันปิงเมือง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และแบ่งส่วนราชการภายในออกเป็นสองฝ่าย คือ ฝ่ายบริหารงานสาธารณสุข และฝ่ายบริการสาธารณสุข นอกจากนี้เทศบาลตำบลแม่กา ยังมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อยู่ในสังกัดจำนวน สี่ ศูนย์ ได้แก่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดแม่กาโทกวาก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดแม่กาห้วยเคียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดแม่กาไร่ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแม่ตำบุญโยง เทศบาลตำบลแม่กา โดยการนำของดรประพันธ์เทียนวิหาร นายกเทศมนตรีตำบลแม่กา มีวิสัยทัศน์การพัฒนาโดยใช้หลักที่ว่า สร้างเมืองด้วยปัญญาชาวแม่กามีส่วนร่วม มีภารกิจแบ่งตามหัวข้อได้ดังนี้ หนึ่ง พัฒนาคุณภาพการศึกษา สอง ส่งเสริมสุขภาพอนามัยของประชาชน สาม อนุรักษ์ฟื้นฟูสืบสานศิลปวัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นและทำนุบำรุงศาสนา สี่ การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของชีวิต ห้า เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายและขยายโอกาส หก พัฒนาขีดความสามารถในการผลิตและคุณภาพผลผลิต เจ็ด พัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานให้ครอบคลุมทั้งพื้นที่และได้มาตรฐาน แปด ส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวและภาคบริการ เก้า อนุรักษ์ฟื้นฟูและบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สิบ สร้างความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและชุมชน สิบเอ็ด พัฒนาระบบการบริหารและบริการที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ
จากการบริหารเทศบาลตำบลแม่กาสองปี ผมเองได้มีสโลแกนในการทำงานที่เป็นกรอบในการเดินไปข้างหน้า ก็คือสร้างเมืองด้วยปัญญาเจ้าแม่กามีส่วนร่วม อันนี้เป็นกรอบคิดที่ผมมุ่งเน้น การบูรณาการระหว่างพี่น้องประชาชน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน หน่วยงานสถานศึกษา สถาบันการศึกษา และสถาบันศาสนา ซึ่งผมถือว่าทุกภาคส่วนมีส่วนสำคัญ นะครับ มีศักยภาพที่จะร่วมมือกัน ในการสร้างบ้านแปลงเมืองแม่กาของเราให้เจริญเติบโตในอนาคตอย่างยั่งยืน นะครับ ซึ่งได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาไว้ในแผน นะครับ ก็คือยุทธศาสตร์ทางด้านเศรษฐกิจเป็นยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ยุทธศาสตร์ที่สองก็คือยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการศึกษาสังคมวัฒนธรรม และประเพณีนะครับ ยุทธศาสตร์ที่สามจะเป็นยุทธศาสตร์เกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งถือว่าแม่กานี้นะครับ มีทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่จะต้องเน้นการอนุรักษ์และพัฒนาคือสามารถนำมาใช้อย่างยั่งยืนนะครับ ยุทธศาสตร์ที่สี่เป็นยุทธศาสตร์เกี่ยวกับความมั่นคงและความสงบเรียบร้อย ใน ความปลอดภัย นะครับ ดังด้านปลอดภัยในด้านชีวิตและทรัพย์สิน อันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่เราต้องดูแลนักศึกษาของเราเยาวชนของเราถึง สองหมื่น คนนะครับ และพี่น้องประชาชนของเราตั้ง สิบแปด หมู่บ้านนะครับ ครับยุทธศาสตร์สุดท้ายเป็นยุทธศาสตร์ที่ห้าก็คือการส่งเสริมการบริหารจัดการ บ้านเมืองที่ดีหรือธรรมาภิบาล ซึ่งในห้ายุทธศาสตร์นี้เป็นยุทธศาสตร์ที่นำมา บรรจุในแผนพัฒนาสามปี แผนหนึ่งปี และเทศบัญญัติ นำไปสู่การปฏิบัติใช้งบประมาณอย่างมีคุณภาพ
จากผืนแผ่นดินประวัติศาสตร์ในอดีต ปัจจุบันได้เกิดการพัฒนาจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของตำบล อาทิเช่น แหล่งโบราณคดีเตาเผาเวียงบัว แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ซึ่งค้นพบแหล่งโบราณคดีลักษณะเตาเผาโบราณ พระพุทธรูป ซากวัด เจดีย์ และสิ่งก่อสร้างมีอายุราว เจ็ดร้อย ปี ประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของตำบลแม่กาคือ การปราบปรามพวกกบฏเงี้ยวเมืองล้านนานำโดยร้อยเอกกัปตันแฮนมาคอสเยนเซนนายตำรวจไทยชาวเดนมาร์กที่ได้เสียสละชีวิตตนเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาวจังหวัดพะเยา ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่ ห้า ชาวบ้านและจังหวัดจึงได้จัดสร้างอนุสาวรีย์เพื่อเป็นที่ระลึกถึงคุณงามความดีและจัดพิธีรำลึกเป็นประจำทุกปี นั่นก็คืออนุสาวรีย์ผู้เสียสละร้อยเอกกัปตันแฮนมาคอสเยนเซนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ โครงการอ่างเก็บน้ำแม่ตำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นอ่างเก็บน้ำที่มีสันอ่างยาวที่สุดในภาคเหนือ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้มาเยือน บ้านแม่ต่ำน้อย หมู่ที่ สิบแปด เป็นหมู่บ้านชุมชนชาวเขาเผ่าเย้าและเผ่าลีซอ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมชนเผ่า ทั้งลองสเตย์และโฮมสเตย์ นอกจากนี้ยังมีสถานที่สำคัญอื่นๆ อาทิ มหาวิทยาลัยพะเยา แต่เดิมชื่อ มหาวิทยาลัยนเรศวรวิทยาเขตสารสนเทศพะเยา เปิดการเรียนการสอนระยะเริ่มแรก ได้ใช้อาคารของโรงเรียนพะเยาพิทยาคมเป็นการชั่วคราว เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ จึงได้ย้ายมาตั้งที่ตำบลแม่กาเป็นการถาวร และเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ สภามหาวิทยาลัยนเรศวรได้มีมติให้เปลี่ยนชื่อเป็น มหาวิทยาลัยนเรศวรพะเยา และเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มหาวิทยาลัยนเรศวรพะเยาได้รับการจัดตั้งเป็น มหาวิทยาลัยพะเยา ตามประกาศราชกิจจานุเบกษา และมีพื้นที่จำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ ศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยพะเยา เป็นโรงพยาบาลประกอบด้วย สี่ กลุ่มอาคาร กลุ่มอาคารศูนย์การแพทย์ กลุ่มอาคารหอพักนักศึกษา กลุ่มอาคารหอพักอาจารย์และเจ้าหน้าที่ และกลุ่มอาคารเรียน มีเตียงสำหรับผู้ป่วยจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบ เตียง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตพะเยา ตั้งอยู่ในเขตตำบลแม่กา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เป็นแห่งที่สองของวิทยาเขตพะเยา มีเนื้อที่ สามร้อยหกสิบ ไร่ ก่อตั้งขึ้นเพื่อเปิดสอนการศึกษาระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรี หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สี่ ปี คณะสังคมศาสตร์ คณะพุทธศาสตร์ คณะครุศาสตร์ และระดับประกาศนียบัตร หลักสูตรประสบการณ์วิชาชีพครู หนึ่ง ปี ตามหลักสูตรของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วัดมหาธาตุ กรุงเทพมหานคร
แม่กานี่จะมีทรัพยากร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทรัพยากรบุคคลและสถานที่ท่องเที่ยวเยอะอย่างเช่นเขาจะเห็นชัดๆเลยว่าแม่กาเนี่ยมีมหาวิทยาลัยพะเยามีอ่างเก็บน้ำแม่ตำซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนและการท่องเที่ยว เขามีมหาวิทยาลัยสงฆ์เพื่อเป็นการศึกษาของพระสงฆ์นะครับในจังหวัดพะเยา ถือว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่เพื่อพัฒนาคนและเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งเราจะต้องพัฒนาต่อไปและที่สำคัญในเขตแม่กาของเรามีแหล่งอารยธรรมเวียงบัวถือว่าเป็นเมืองเก่าที่สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ต่อไปนะครับแม่กานี่จะเป็นศูนย์กลางของการดูแลด้านสุขภาพนั่นคือเขาจะเป็น medical hub หมายถึงศูนย์เรื่องของสุขภาพครับเขาจะมีศูนย์แพทย์และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยพะเยาอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญซึ่งจะต้องบริการพี่น้องที่ได้เจ็บป่วยในภูมิภาคเหนือตอนบนเนี่ยและก็ทางภูมิภาคอาเซียนของเขาหรือ เอ ซี ของเขาผมจึงอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับมาใช้ มาเฮียนมาใช้บริการต่างๆที่ผมได้นำเรียนนะครับซึ่งอนาคตของแม่กาเนี่ยคงจะต้องก้าวไปสู่ เอ อี ซี เนื่องจากอยู่ในพื้นที่ center และเขาเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางของล้านนาเหมือนกันเขาจะเป็นศูนย์กลางนะครับด้านการศึกษาด้านสุขภาพอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่จะต้องร่วมมือกันพัฒนาต่อไปในอนาคตครับ
ความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำ ป่าเขา แหล่งเรียนรู้ที่สำคัญทางการศึกษา ประวัติศาสตร์แห่งอารยธรรม รวมไปถึงความหลากหลายของเชื้อชาติ ผู้คน และทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวบอกเล่าถึงตำบลแม่กา ตำบลแห่งความหลากหลาย เมืองแห่งการเรียนรู้ และเป็นประตูสู่อาเซียน ดังคำขวัญที่ว่า แม่กาเมืองน่าอยู่ แหล่งอู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำฝีมือแรงงาน งามตระการศูนย์อัญมณี มหาวิทยาลัยดีพะเยา เตาเผาโบราณเวียงบัว